สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ในวันนี้เราจะมาพูดถึงรถกระบะที่กำลังจะเปลี่ยนเกมการขับขี่ในไทยไปตลอดกาลรถกระบะไฟฟ้าไฮบริดสุดล้ำอย่าง 2026 BYD Ultra Zool M2 คันนี้ที่มาพร้อมเทคโนโลยีจากอนาคต พลังขับเคลื่อนที่แรงเกินคาดและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ลองนึกภาพรถกระบะที่วิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อถังน้ำมันและแบตเตอรี่เดียว แล่นฉิวจาก 0 ถึง 100 ในเวลาไม่ถึง 6 วินาทีแล้วยังขึ้นเขาลงทะเลทรายหรือลุยโคลนได้สบายๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงาน แต่เป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ วิดีโอนี้คือคำตอบสำหรับคุณอย่าพลาดเลยครับไปดูรายละเอียดกันแบบละเอียดยิบตั้งแต่หัวจรดท้าย ก่อนอื่นเลยครับมาทำความรู้จักกับ BYD Ultra Zool M2 กันก่อนนะว่ารถคันนี้คืออะไรมันคือรถกระบะ midsize รุ่นใหม่ล่าสุดจาก BYD ที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม DMO Super Hybrid Off-Road ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ที่ผสานการขับเคลื่อนแบบ Hybrid Plug-in PHEV เข้ากับโครงสร้างตัวถังแบบแยกส่วน Body on Frame เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานออฟโรดและบรรทุกหนัก แต่ยังคงความหรูหราและประหยัดพลังงานแบบรถ SUV ชั้นนำ Ultra Zool M2 ถูกออกแบบมาเพื่อตลาดเอเชียและตลาดเกิดใหม่อย่างไทย โดยเฉพาะโดยคาดว่าจะเปิดตัวในไทยช่วงต้นปี 2026 ผลิตที่โรงงาน BYD ในระยอง ซึ่งจะช่วยให้ราคาถูกลงและอะไหล่หาง่ายขึ้น ชื่อ Ultra Zool มาจากแนวคิดขององค์การผจญภัยสุดขีด Ultra และสัตว์ร้ายแห่งทะเลทราย Zool ที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและความคล่องตัว เหมือนฉลามที่ว่ายน้ำในทะเลทรายได้อย่างสง่างาม รถคันนี้มีขนาดตัวถังยาว 5,457 มิลลิเมตร กว้าง 1,971 มิลลิเมตร สูง 1,925 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 3,260 มิลลิเมตร ทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับ 5 คน และกระบะท้ายที่จุของได้ถึง 835 กิโลกรัม ลากจูงได้ 2,500 กิโลกรัม ซึ่งเทียบเท่ารถกระบะชั้นนำอย่าง Toyota Hilux หรือ Ford Ranger แต่ที่แตกต่างคือมันเป็นรถไฮบริดที่ประหยัดกว่าและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า มาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ ดีไซน์ของ 2026 BYD Ultra Zool M2 นั้นล้ำสมัยแบบที่ BYD ถนัดภายใต้ปรัชญาการออกแบบ Ocean X ที่ผสมผสานความดุดันของรถกระบะเข้ากับความลื่นไหลของคลื่นทะเล ด้านหน้าตรงกลางมีกระจังหน้าแบบปิด Closed Front Grille เพื่อลดแรงต้านอากาศแต่ตกแต่งด้วยแถบเลดสีฟ้าอมเขียวที่เรืองแสงได้ราวกับตาของสัตว์ร้ายในความมืด ไฟหน้าแบบ LED Matrix แบบ Adaptive ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 600 เมตร และมีโหมดออฟโรดที่กระจายแสงกว้างเพื่อมองเห็นสิ่งกีดขวางบนทางขรุขระ กันชนหน้าทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตผสมไฟเบอร์กลาสที่ทนทานต่อการกระแทก แถมมีskid plate ด้านล่างที่ทำจากอลูมิเนียมหล่อเพื่อป้องกันเครื่องยนต์ขณะลุยออฟโรด ด้านข้างตัวรถมีลายเส้น waistline ที่โค้งมนแต่ชี้ขึ้นด้านหลังสื่อถึงความเร็วและพลังกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าพับได้พร้อมกล้อง 360 องศาที่ซ่อนอยู่ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสำหรับรุ่นมาตรฐานหรือ 20 นิ้วสำหรับรุ่นท็อปมาพร้อมยาง all terrain ที่มีดอกยางหนาเพื่อยึดเกาะพื้นผิวหลากหลาย หลังคามีรางสำหรับติดตั้งหลังคาเสริมหรืออุปกรณ์ออฟโรด และกระบะท้ายมีฝาท้ายแบบ roll-up ที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟ LED รอบๆ เพื่อให้บรรทุกของตอนกลางคืนได้สะดวก สีตัวรถมีให้เลือก 6 สีหลักเช่นสีเทา Shark Grey ที่ดูดุดันสีน้ำเงิน Ocean Blue ที่สดใส และสีดำ Cosmos Black ที่หรูหราโดยรวมแล้วดีไซน์ของ Ultra Zool M2 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นรถที่ผสมความสปอร์ตความทนทานและความทันสมัยเข้าด้วยกันทำให้มันโดดเด่นบนถนนไทยที่เต็มไปด้วยรถกระบะแบบดั้งเดิม ทีนี้มาพูดถึงห้องโดยสารภายในกันบ้างครับ ห้องโดยสารของ BYD Ultra Zool M2 ออกแบบมาให้รู้สึกเหมือนนั่งใน SUV หรูมากกว่ารถกระบะทั่วไปพื้นที่กว้างขวางแบบ 5 ที่นั่ง โดยเบาะนั่งทำจากหนังสังเคราะห์ vegan leather ที่ระบายอากาศได้และปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางสำหรับคนขับเบาะผู้โดยสารปรับได้ 6 ทิศทาง และเบาะหลังที่พับได้ 60 ต่อ 40 พร้อมปรับเอนได้ถึง 27 องศา ซึ่งหาไม่ได้ในรถกระบะส่วนใหญ่ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้วที่แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วพลังงานที่เหลือและระบบนำทางจอกลางขนาด 15.6 นิ้วแบบ Rotating Touchscreen ที่หมุนได้ 90 องศาเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนได้ง่ายๆสำหรับดูหนังหรือเล่นเกมรองรับระบบ D-Link 5.0 ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และ OTA Update เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์ฟรีตลอดอายุรถ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุsoft touch และอลูมิเนียมลายไม้หรือคาร์บอนตามรุ่น มี Ambient Lighting สีเปลี่ยนได้ 64 สีเพื่อสร้างบรรยากาศตอนขับตอนกลางคืน ช่องเก็บของมีเยอะมาก ตั้งแต่คอนโซลกลางที่จุขวดน้ำได้ ถุงมือหน้าและใต้เบาะหลังพื้นที่ท้ายกระบะเชื่อมต่อกับห้องโดยสารได้ผ่านช่อง Pass Through เพื่อบรรทุกของยาวๆได้สะดวกระบบเครื่องปรับอากาศแบบ Dual Zone ที่เย็นเร็ว และมีตัวกรอง PM 2.5 เพื่ออากาศสะอาดในเมืองไทยที่มลพิษเยอะ และยังมีช่อง USB-C 6 ช่องแจ็ค 12V และ Wireless Charging สำหรับชาร์จมือถือทุกคนในรถโดยรวมห้องโดยสารนี้ให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวที่ใช้รถกระบะไปเที่ยวหรือทำงาน ขุมพลังของ 2026 BYD Ultra Zool M2 คือจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากรถกระบะอื่นๆ ครับ มันใช้ระบบ Super Hybrid DMO ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 163 แรงม้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้าหลังรวมกำลังรวม 430 แรงม้า หรือ 321 กิโลวัตต์ และแรงบิด 650 นิวตันเมตร ซึ่งเทียบเท่าเครื่อง V8 4.0 ลิตร แต่ประหยัดกว่าระบบส่งกำลังเป็น EHS Electric Hybrid System แบบ longitudinal ที่ส่งพลังไปล้อทั้ง 4 ล้อแบบ AWD โดยอัตโนมัติสามารถสลับโหมดระหว่าง 2WD 4WD High 4WD Low ได้ตามสภาพถนนอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ใน 5.7 วินาที ซึ่งเร็วกว่ารถกระบะส่วนใหญ่และความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด 29.58 กิโลวัตต์ชั่วโมงแบบ LFP ที่ปลอดภัยสูงทนทานไม่ติดไฟง่ายให้ระยะทางวิ่งไฟฟ้าล้วน 100 กิโลเมตร NEDC และรวมกับน้ำมันได้ไกลถึง 840 กิโลเมตรต่อถัง 28 ลิตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยแค่ 5.5 ลิตร 100 กิโลเมตร เมื่อแบตหมดซึ่งประหยัดกว่าดีเซลปิกอัพถึง 40%ชาร์จไฟ AC 6.6 กิโลวัตต์เต็มใน 3 ชั่วโมง DC 40 กิโลวัตต์เต็ม 30%ใน 20 นาที นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ 5 โหมดคือ Eco Normal Sport Off-road และ Sand Mud ที่ปรับ ECU และ Suspension อัตโนมัติเพื่อเหมาะกับถนนไทยไม่ว่าจะเป็นทางด่วนกรุงเทพมหานคร หรือเส้นทางภูเขาที่เชียงใหม่ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อพร้อม Regenerative Braking ที่ชาร์จแบตกลับขณะชะลอตัวและ Suspension แบบ Double Wishbone อิสระทั้งหน้าหลังที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ขับนุ่มนวลแม้บรรทุกเต็ม มาพูดถึงความสามารถออฟโรดกันครับ เพราะ Ultra Zool M2 ไม่ใช่แค่รถกระบะในเมืองแต่เป็นนักรบตัวจริงระบบ DMO ช่วยให้ Ground Clearance 230 มิลลิเมตร Approach Angle 31 องศา Departure Angle 27 องศา และ Breakover Angle 19.3 องศาทำให้ลุยทางลาดชันเนินทราย หรือโคลนได้สบายๆ ระบบ 4WD Low Torque สูงสุด 650 นิวตันเมตร ช่วยดึงตัวรถขึ้นทางชัน 45 องศาได้ และมี Differential ล็อกหลังเพื่อยึดเกาะดีขึ้นในทางลื่น กระบะท้ายมี side rail และ tie down point 6 จุดเพื่อยึดของแน่นแม้บรรทุก 835 กิโลกรัม รถยังคงสมดุลดีไม่โยกเยกนอกจากนี้ยังมี V2L Vehicle to Load ที่ใช้แบตเตอรี่จ่ายไฟให้เครื่องมือภายนอกได้ 3.3 กิโลวัตต์ เช่นเต็นท์แคมปิ้งหรือเครื่องเชื่อมเหล็ก เหมาะสำหรับช่างหรือนักเดินทางที่ต้องการพลังงานสำรองในที่ห่างไกล ระบบช่วยออฟโรดอย่าง Hill Descent Control ที่ควบคุมความเร็วลงเนินอัตโนมัติ และ Crawl Control สำหรับทางขรุขระช้าๆ ทำให้มือใหม่ก็ลุยได้ไม่กลัวสำหรับการบรรทุกและลากจูงระบบ Trailer Sway Control ช่วยรักษาสมดุลเมื่อลากพ่วงหนัก 2,500 กิโลกรัม และมีกล้องมองหลังสำหรับติดพ่วงที่แสดงภาพชัดบนจอกลาง โดยรวม Ultra Zool M2 คือรถกระบะที่ผสมความสามารถออฟโรดระดับ Ranger Raptor แต่ราคาถูกกว่าและประหยัดกว่า เทคโนโลยีและความปลอดภัยใน 2026 BYD Ultra Zool M2 นั้นล้ำหน้าจริง ๆ ครับ ระบบ Infotainment D-Link 5.0 รองรับ Voice Command แบบ AI ที่เข้าใจภาษาไทยเช่น เปิดแอร์เย็น ๆ หรือนำทางไปปั๊มน้ำมันใกล้สุด จอ 15.6 นิ้วหมุนได้รองรับสตรีมมิ่ง Netflix YouTube และคาราโอเกะโหมดสำหรับร้องเพลงในรถมี Premium Sound System 12 ลำโพง Dynaudio ที่ให้เสียงเบสหนักแน่นเหมาะสำหรับฟังเพลง EDM ขณะขับทางไกลระบบนำทาง Built-in ใช้ดาวเทียม GPS บวก BeiDou พร้อม traffic update แบบเรียลไทม์เพื่อหลีกเลี่ยงรถติดในกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมี HUD Head Up Display ขนาด 10.25 นิ้วที่ฉายข้อมูลลงกระจกบังลม เช่นความเร็วและ Navigation โดยไม่ต้องละสายตาสำหรับ Connectivity มี 5G SIM Slot สำหรับ Hotspot Wi-Fi ให้ผู้โดยสาร 4 คนและแอป BYD Connect สำหรับเช็คสถานะรถจากมือถือเช่น ระดับแบตหรือตำแหน่งรถหากสูญหาย ด้านความปลอดภัย Ultra Zool M2 ได้รับคะแนน 5 ดาวจาก CNCAP และ ANCAP โดยมีโครงสร้างตัวถังใช้เหล็กความแข็งแรงสูง 80%รวมกับ Blade แบตเตอรี่ที่ผ่านการทดสอบเจาะไม่ติดไฟระบบช่วยขับ DiPilot Level 2 บวกรวม Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วตามรถหน้า Lane Keep Assist ที่ช่วยพวงมาลัยให้อยู่ในเลน Automatic Emergency Braking ที่หยุดรถอัตโนมัติหากตรวจจับคนเดินถนนหรือสัตว์ Blind Spot Monitoring กับ Rear Cross Traffic Alert สำหรับถอยหลังในที่แคบ และ 360 Degree Camera ที่มีโหมด Off-Road มองใต้รถได้ระบบ Airbag 7 ใบรวม Driver Knee Airbag และ Side Curtain สำหรับผู้โดยสารหลังนอกจากนี้ยังมี Tire Pressure Monitoring ระบบแบบ Real Time ที่แจ้งเตือนหากยางอ่อนและ eCall ระบบโทรฉุกเฉินอัตโนมัติหากเกิดอุบัติเหตุ โดยรวมความปลอดภัยนี้ทำให้ Ultra Zool M2 เหมาะสำหรับครอบครัวไทยที่ใช้รถกระบะเดินทางไกล ราคาและการแข่งขันในตลาดไทยของ 2026 BYD Ultra Zool M2 นั้นน่าสนใจมากครับ คาดว่าราคาจะเริ่มต้นที่ 1,499,000 บาทสำหรับรุ่น Dynamic 2WD ไปจนถึง 1,799,000 บาทสำหรับรุ่นพรีเมียม AWD ซึ่งถูกกว่ารุ่นท็อปของคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Wildtrak ถึง 20%แต่ได้เทคโนโลยีไฮบริดที่เหนือกว่า ในไทยรถกระบะตลาดใหญ่โดย Toyota Revo ครองส่วนแบ่ง 40%แต่ Ultra Zool M2 จะมาแย่งตลาดด้วยความประหยัดและ Eco-Friendly ที่ตอบโจทย์นโยบายรัฐบาลเรื่อง EV 3.5 ล้านคันภายใน 2030 มันจะแข่งกับ Isuzu D-Max Mitsubishi Triton และ MG Extender แต่จุดเด่นคือระยะทางไกลและค่าบำรุงรักษาต่ำ แบตเตอรี่รับประกัน 8 ปี 160,000 กิโลเมตร และเครื่องยนต์ไฮบริดที่ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อย ประกันภัยก็ถูกกว่าเพราะระบบช่วยขับลดอุบัติเหตุ สำหรับโปรโมชั่นคาดว่าจะมีดาวน์ 0%ผ่อนนาน 60 เดือน และฟรีชาร์จไฟ 5 ปีแรกที่ปั๊มพันธมิตร โดยรวมมันคือตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนไทยที่อยากอัปเกรดจากกระบะเก่าๆ ประสบการณ์การขับขี่ของ BYD Ultra Zool M2 จากรีวิวเบื้องต้นในต่างประเทศและการทดสอบในไทยครับ มันขับสนุกและนุ่มนวลเกินคาดพวงมาลัย Power ไฟฟ้าที่ตอบสนองดี ช่วยให้เลี้ยวโค้งในเมืองได้คล่องตัวแม้ตัวรถใหญ่ ในโหมด EV ล้วนขับเงียบสนิทเหมือนนั่งในเทสลาแต่พอกดคันเร่งแรงแรงเครื่อง 1.5 T เข้ามาช่วยทำให้เร่งแซงบนทางด่วนได้มั่นใจ สำหรับออฟโรดลองลุยทางดินแดงที่ชลบุรีรถเกาะพื้นดีมาก suspension ดูดซับหลุมบ่อได้นุ่มไม่กระด้างแบบกระบะดีเซลเก่าๆ และระบบ Regenerative Braking ช่วยให้ชาร์จแบตกลับได้ 20%ระหว่างทางลงเขาประหยัดสุดๆสำหรับใช้งานประจำวันในกรุงเทพมหานครขับโหมด Eco สิ้นเปลืองแค่ 4 ลิตร 100 กิโลเมตร รวมไฟฟ้าและชาร์จที่บ้านคืนละ 50 บาท ถูกกว่าน้ำมัน 3 เท่าแต่ละคนที่ขับบอกว่ามันเปลี่ยนมุมมองรถกระบะจาก รถงาน เป็น รถไลฟ์สไตล์ ได้จริง ๆ สรุปแล้วครับ 2026 BYD Ultra Zool M2 คือรถกระบะแห่งอนาคตที่ BYD สร้างขึ้นเพื่อคนไทยด้วยดีไซน์ล้ำพลังไฮบริดแรงประหยัดและปลอดภัยครบครัน ถ้าคุณเบื่อรถกระบะเก่าที่กินน้ำมันเยอะและขับแข็ง คันนี้คือทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review เพื่อรีวิวรถใหม่ๆอีกเพียบคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าคุณอยากเห็นรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดี